คิดอะไรอยู่ล่ะ
ฉันกำลังคิดว่า ดาวเยอะมากเลย <laughs> พวกมันสว่างมากเลย ตอนเด็กๆ ยายของฉัน ชอบเล่าเรื่องให้ฟัง ตอนช่วงหน้าร้อน นอนเล่นอยู่ในสวน ยายชอบพัดลมให้ฉัน <laughs> ชอบเล่าตำนานหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าให้ฟัง <laughs> ยายบอกว่า พอ มีคนตายแล้วดาวบนท้องฟ้าก็จะเพิ่มขึ้น แล้วฉันก็ถามยายว่า ดวงดาวดวงไหนเป็นของคุณตา ยายบอกว่า เป็นดาวที่กำลังมองฉันอยู่ดวงนั้น
ยายคุณพูดถูกนะ ผมคิดว่า
อืม
เมื่อคนตายไปแล้ว ก็จะกลับมาสู่ช่องว่างของดวงดาว
คุณก็เชื่องั้นเหรอ
ผมไม่ได้เชื่อในพระเจ้า ผมเชื่อในวิทยาศาสตร์ ผมเชื่อว่าทุกๆสิ่งจะไม่สูญสลายหายไป ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันมีพลังงานของมัน และสิ่งเหล่านี้จะหายไป พวกมันก็แค่มีการผลัดเปลี่ยนเท่านั้น เพราะงั้นผมจึงคิดว่าเรื่องดวงดาวกับความตายเป็นวิทยาศาสตร์
อืม งั้นถ้าฉันเปลี่ยนเป็นสัตว์ ก้อนเมฆ ต้นไม้แบบนี้ไหม
คุณจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะเปลี่ยนเป็นอะไร
อยากเปลี่ยนเป็นอะไรน่ะเหรอ <sighs> ฉันจะขอเป็นสายลม
สายลม
ถ้าฉัน คิดถึงใครฉันจะได้พัดไปหาคนนั้น พวกเขาจะได้รู้
ถ้าคุณต้องการคุณก็เป็นสายลมได้ เพราะพลังงานจะเกิดขึ้น
อ๋อ
เมื่อคุณนึกถึงมัน
<laughs> พิเศษมาก
ห้ามถามล่ะ ถามได้แค่วิทยาศาสตร์
<laughs> แล้วคุณล่ะ อยากจะเป็นอะไร
อยากเป็นฝน
หืม ทำไมล่ะคะ แต่ฉันเชื่อว่า เฉินหนานซิงต้องกลายเป็นดาวแน่ <laughs> ตอนเธอเกิดพ่อเธอเห็นว่าฟ้าใกล้สว่างแล้ว บริเวณแถวทางใต้จะมีดาวหนานจีที่สว่างอยู่มากๆเธอเลยชื่อหนานซิง
หนานจีซิง เราอยู่ทางเหนือ มองไม่เห็นดาวหนานจีหรอก ตอนที่ฟ้าใกล้สว่างจะเห็นแต่ดาวฉีหมิงอยู่ทางทิศตะวันออก
คุณมองไม่เห็นดาวหนานจีเหรอ
ก็ใช่นะสิ พ่อเธอคงเข้าใจผิดนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงเธอก็เป็นดาวอยู่ดี
มีดาวส่องสว่างอยู่มากมาย ไม่มีใครบอกได้ว่าดาวไหนเป็นคุณยายคุณตาหรือว่าเฉินหนานซิง
แต่ว่าดาวทุกดวง กำลังมองคุณอยู่นะ
มองเห็นฉันจริงเหรอ
จริงสิ พวกเขา อยากให้คุณ มีความสุขนะ และมีชีวิตที่ดี
ฉันก็คิดมาตลอด พวกเขาเป็นแบบนี้เสมอ แต่ฉันก็มีเรื่องที่เสียใจอยู่หลายเรื่อง ตัดไม่ขาด รู้สึกผิด ปล่อยวางไม่ได้ จริงๆนะ ฉันมีเวลาอยู่เยอะมากเลย แต่พวกเรา ไม่เคยออกมาเที่ยวด้วยกัน สุขภาพของเธอคงมีปัญหามานานมากแล้ว แต่ฉันไม่เคย ใส่ใจ เธออย่างจริงจังเลยสักครั้ง แม้แต่ตอนที่เธอจะจากไปแล้ว <laughs> ฉันก็ไม่ได้อยู่เคียงข้างเธอจากไปอย่างโดดเดี่ยว ทุกครั้งที่ฉันมีความสุขกับพวกคุณแค่แป๊บเดียวฉันก็เริ่มเศร้าอีกแล้ว ฉันคิดว่า ถ้าพวกคุณรู้จักเธอด้วยก็คงจะดีคุณจะชอบเธอมากๆ เพราะว่าเธอเป็นคนดีมากเลย
งั้นคุณบอกผมสิ เธอเป็นคนยังไงบ้างอะ
อืม เธอเป็นคนที่บริสุทธิ์ แล้วก็สดใสด้วย ทุกครั้งที่เธออยู่ต่อหน้าคุณ ไม่ว่าอากาศวันนั้นจะเป็นยังไง